สวัสดีค่ะน้องๆ ในภาคการศึกษาที่ สาม นี้ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้จัดให้มีการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ นั่นหมายความว่าน้องๆ สามารถที่จะมาเรียนได้ในห้องเรียนจริงๆที่มหาวิทยาลัยค่ะ แต่ก่อนที่น้องจะเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้นั้น ศูนย์บริการการศึกษาได้จัดทำระบบสำรวจข้อมูลการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อความสะดวกของอาจารย์ผู้สอน และความสะดวกของน้องๆเองในการตรวจสอบสถานะและความพร้อมในการมาเรียนออนไซต์ค่ะ วันนี้อาจารย์จะแนะนำวิธีการกรอกข้อมูลการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งน้องๆสามารถกรอกได้จากเว็บไซต์ของศูนย์บริการการศึกษาค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ให้คลิกตรงที่ระบบทะเบียนค่ะ และเข้าสู่ระบบให้น้องๆกรอก username และ password ของน้องๆเอง และเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ระบบแจ้งประวัติการรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จะปรากฏเป็นแถบสีส้มอยู่ตรงหน้าจอนะคะ ให้น้องคลิกเข้าไปตรงแถบสีส้มได้เลยนะคะ จะปรากฏป๊อปอัพขึ้นมาค่ะ เพื่อสำรวจว่าน้องเคยฉีดวัคซีนหรือไม่เคยฉีดวัคซีน และมีปุ่มให้คลิกยินยอมในการให้ข้อมูลครั้งนี้ด้วยค่ะ จะพบว่าขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการให้น้องอัปโหลดภาพที่ได้จากไลน์ของหมอพร้อมค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลการรับวัคซีนนะคะ ดังตัวอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะ ซึ่งน้องสามารถที่จะศึกษาวิธีการแคปหน้าจอข้อมูลการรับวัคซีนจากไลน์หมอพร้อมได้ตามลิงก์ในเว็บไซต์ของศูนย์บริการการศึกษาค่ะ ให้น้องแนบไฟล์ได้เลยนะคะ เมื่อแนบไฟล์เรียบร้อยแล้ว ให้น้องกรอกข้อมูลทางด้านขวามือค่ะ เป็นการบันทึกรายละเอียดการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ที่มีในหนังสือรับรอง นั่นก็หมายความว่าให้ระบุวันที่รับวัคซีน ชื่อวัคซีน และสถานที่รับวัคซีน ให้ตรงกับภาพทางด้านซ้ายมือค่ะ ให้น้องตรวจสอบให้ดีนะคะว่าชื่อวัคซีนและวันที่ฉีดวัคซีนค่ะ ถูกต้องและตรงกับภาพทางด้านซ้ายมือหรือไม่ เพราะข้อมูลตรงนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลที่ใช้ในการประกอบการพิจารณาการเข้าเรียนในห้องเรียนออนไซต์ด้วยนะคะน้องค่ะ เมื่อน้องตรวจสอบถูกต้องครบถ้วนนะคะ ให้กดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ และทำแบบนี้นะคะสำหรับการบันทึกข้อมูลในเข็มที่สองและเข็มที่สามถ้ามีด้วยค่ะ จากตัวอย่างที่เห็นนะคะ จะเป็นการกรอกวันที่ชื่อวัคซีนและสถานที่อีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมตรวจสอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ ก่อนที่จะกดบันทึกค่ะ ตามตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือน้องได้บันทึกการรับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ สองเข็มค่ะ น้องสามารถที่จะตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งจากประวัติการรับวัคซีนทางด้านล่างค่ะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดนะคะ สามารถที่จะคลิกปุ่มสีเหลืองทางด้านขวามือเพื่อแก้ไขข้อมูลได้ หรือคลิกปุ่มสีแดงเพื่อลบข้อมูลแล้วกรอกใหม่ได้ค่ะหากตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลับไปที่หน้าหลักกันค่ะ เพื่อที่จะดูสถานะของน้องตอนนี้นะคะ พบว่าทางด้านบนนะคะ จะปรากฏข้อมูลสีแดงอยู่ค่ะ คือสถานะการรอการตรวจสอบประวัติการรับวัคซีนจากอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ ให้น้องเข้ามาตรวจสอบเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะดูสถานะของน้องค่ะ ว่าอาจารย์ที่ปรึกษาได้ตรวจสอบเรียบร้อยหรือไม่นอกจากนี้ในระบบนะคะ ยังมีเมนูแจ้งความประสงค์ขอรับวัคซีนค่ะ ซึ่งจะอยู่เมนูทางด้านซ้ายมือนะคะสำหรับน้องๆที่ประสงค์จะรับวัคซีนจากทางมหาวิทยาลัยสามารถที่จะคลิกในปุ่มนี้ เพื่อที่จะแจ้งความประสงค์ในการขอรับวัคซีนจัดสรรของมหาวิทยาลัยได้ค่ะโดยข้อมูลตรงนี้นะคะ น้องๆสามารถเข้ามาแจ้งประสงค์หรือเปลี่ยนเป็นไม่ประสงค์ขอรับวัคซีนได้ เมื่อน้องได้รับการจัดสรรวัคซีนจากสถานที่อื่นๆมาแล้วนะคะ น้องสามารถที่จะเข้ามาอัปเดตสถานะความประสงค์ของตัวเองได้ตลอดเวลาเลยค่ะ โดยสถานะการขอรับวัคซีนของน้องจะปรากฏอยู่สีน้ำเงินทางด้านบนนะคะ ว่าน้องประสงค์ขอรับการจัดสรรวัคซีนโควิดจากทางมหาวิทยาลัยค่ะนี่คือกรณีตัวอย่างนะคะ ที่น้องๆสามารถแจ้งความประสงค์ขอรับวัคซีนได้ ในกรณีที่น้องยังไม่ได้รับวัคซีน หรือยังได้รับวัคซีนไม่ครบค่ะ เมื่ออาจารย์ที่ปรึกษาได้ตรวจสอบข้อมูลการรับวัคซีนของน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะของน้องก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ในหน้าจอนี้นะคะ น้องผ่านเงื่อนไขการมาเรียนออนไซต์ สามารถมาเรียนที่มหาวิทยาลัยได้ค่ะ ถ้าปรากฏสีเขียวอย่างนี้แสดงว่าข้อมูลที่น้องให้กับทางระบบมานะคะ ได้รับการตรวจสอบว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องสามารถที่จะไปคลิกที่ปุ่มสีเหลืองทางด้านบนนะคะ เพื่อที่จะแจ้งวิธีเรียนที่น้องประสงค์จะมาเรียนค่ะโดยเมื่อคลิกเข้าไปนะคะ น้องจะมีสองทางเลือกด้วยกันค่ะ ในภาคการศึกษาที่ สามทับสองห้าหกสี่ น้องประสงค์จะมาเรียนออนไซต์ทุกรายวิชา หรือเรียนออนไลน์ทุกรายวิชาค่ะ ให้น้องเลือกและส่งข้อมูลได้เลยค่ะ ในกรณีนี้เราจะลองเลือกเรียนออนไซต์ทุกรายวิชา และส่งข้อมูลเข้ามานะคะ น้องจะพบว่าสถานะของน้องทางด้านบนนะคะ จะมีวิธีการเรียนค่ะ ปรากฏขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินนะคะ เขียนว่าเรียนออนไซต์ทุกรายวิชาในภาคการศึกษาที่ สามทับสองห้าหกสี่ ค่ะสำหรับการแจ้งความประสงค์ในการเรียนออนไซต์หรือออนไลน์ ให้น้องตัดสินใจเลือกให้ดีๆนะคะ เพราะหากน้องคลิกเลือกแล้วและยืนยันแล้ว เราไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขความประสงค์ตรงนี้ได้ค่ะ เมื่อน้องแจ้งความประสงค์การมาเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นต่อมาค่ะ ก็คือการพิมพ์บัตรผ่านเพื่อเข้าเรียนในห้องเรียนค่ะ น้องสามารถที่จะมาทางเมนูทางด้านซ้ายมือนะคะ เพื่อพิมพ์บัตรผ่านได้เลยค่ะ ซึ่งบัตรตรงนี้นะคะ จะปรากฏข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อมูลที่ปรากฏจะมีชื่อของน้องเอง รหัสนักศึกษาและหลักสูตรค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ทางด้านล่างจะมี คิว อาร์ Code ค่ะ เพื่อความสะดวกของอาจารย์ผู้สอนในการตรวจสอบข้อมูลของน้องๆเพิ่มเติมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ สำหรับการบันทึกข้อมูล การรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งศูนย์บริการการศึกษาได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับน้องๆค่ะ สำหรับน้องๆนะคะ ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือได้รับวัคซีนยังไม่ครบ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะมหาวิทยาลัยยังมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เต็มรูปแบบเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วมาเจอกันที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ